สวัสดีสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับใน example หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดแปด นะครับ จงหาค่าองค์ประกอบของแรงในขนาด สองร้อยห้าสิบ และก็ สามร้อย เนาะ ดังนั้นครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เออเนื่องจาก หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยเป็นโจทย์เดียวกันแค่เปลี่ยนตัว ดังนั้นพี่จะขอไฮไลท์สีเดียวกันนะว่า ของ สองร้อยห้าสิบ พี่แสงจะใช้สีเหลืองนะครับ ในการหาองค์ประกอบของแรงพี่แสงใช้สีเหลืองนะ แล้วก็การหามุมนะครับ พี่แสงจะไฮไลท์สีชมพู จะได้ไม่งงนะครับเวลาน้องไปเลคเชอร์ทีหลังเนาะแล้วก็ตอนที่ฟังที่อธิบายนะครับ พี่จะเริ่มจากการสตาร์ททำตัว หนึ่งจุดหก ก่อนนะครับ พี่จะหา component ก่อนนะครับ หา component หายังไงจ๊ะ สามมิติสามมิติ อันเนี้ยเป็นแบบหนึ่งแบบสองแบบสาม อันเนี้ยเราดูแล้วว่าอ๋อเป็น type หนึ่ง แปลว่าอันเนี้ย แตกตามสะดวกจริงป่ะสะดวกแตกแบบไหนก็แตกแบบนั้น งั้นสองร้อยห้าสิบ น่าจะสะดวกแตกแบบนี้ก่อนจริงไหม น่าจะแตกเข้าแกน y ก่อนแล้วก็ลงระนาบนี้จริงป่ะ ดังนั้นครับอ่ะเรามาดูกันวิธีการแตกพี่ขออนุญาตต่อแกนหนึ่งนะครับเผื่อน้องจะเห็นภาพพี่แสงต่อแกน z ออกมายาวๆแบบเนี้ย เห็นไหมว่าอันนี้คือแกน z นะแปลว่ามันลงระนาบ xz นะครับโอเคเป้าอ่ะงั้น ฟึบฟึบ ฟาบ ตัวเนี้ยคือ f y จริงไหม พอเราแตกลงระนาบปุ๊บมันจะตั้งชื่อว่าอะไรดี f h จริงไหม ซึ่ง เรารู้อยู่แล้วเรา f y คืออะไร f h คืออะไรเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังแต่เข้าตรงนี้ปุ๊บเลยได้เลยนะ โชะโชะแต่ f h ได้ f x ใช่ไหมแล้วก็แตก f h ได้ f z เห็นปะแปลว่าเราเรารู้ step แล้วว่าอ๋อเราแตก f y ก่อนไปหา f h เอา f h แตกเข้า x เข้า z นะครับประมาณนี้เนี่ยคือเรียกว่าแตกตามสะดวกใครสะดวกแตกแบบไหนก็แตกแบบนั้นนะครับอ่ะแต่พี่สะดวกแตกแบบนี้นะครับพี่จะทำแบบนี้เนาะงั้นพี่จะได้ f x ทันทีครับ f x ของพี่คืออะไร f x ของพี่คือแตก f h มาก่อนจริงไหมมันคือ f h cos ยี่สิบห้าจริงปะ ต่อไป เอฟ วาย ของพี่ เอฟ วาย ของพี่มันคืออะไรเอ่ยมันคือ F cos สามสิบเลยใช่ไหมเพราะว่ามันแตกเข้ามุมใช่ป่ะพอดีถูกไหมเนาะต่อไปครับ เอฟ แซด เอฟ แซด ของพี่ครับมันแตกจาก เอฟ เอช ไปใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นโอ้โทษทีครับ มันก็จะเป็น เอฟ เอช sin ยี่สิบห้า แต่ทุกคนรู้พี่รู้นะครับ เอฟ เอช คืออะไร เอฟ เอช อะมันคือ F sin สามสิบใช่ไหม เนี่ยครับไอตัวเนี้ย เอฟ เอช เนี่ยคือตัวนี้ เห็นปะเพราะว่า เอฟ เอช มันแตกมาจากสองร้อยห้าสิบ sin สามสิบเห็นไหมมันแตกลงระนาบเนาะเห็นใช่เปล่า ต่อไปต่อไปต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น F sin สามสิบเหมือนกัน แล้วก็เป็น sin ยี่สิบห้านะครับ จากนั้นก็ น้องๆลัทธิของพี่ก็แทนค่าลงไปใช่เปล่า F คือเท่าไหร่ขนาดของ F คือแรงสองร้อยห้าสิบนิวตัน ถูกไหม เนี่ยขนาดของแรงคือ สองร้อยห้าสิบนิวตันถูกไหม F ที่เราแตกแรงก็คือสองร้อยห้าสิบนิวตัน ซึ่งตัวนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบถูกไหม cos สามสิบถูกเปล่า calculator พี่เชื่อว่าน้องพี่ทุกคนเก่งอยู่แล้ว กดออกมาได้เท่าไหร่ครับ เรียงตาม x y z เลยนะ เอฟ เอ็กซ์ ครับน้องกดน้องได้อ่ะเดี๋ยวพี่กดให้ดูอันนี้เทคนิคกดเครื่องเลขนะครับ อ่ะ อันดับแรกครับ น้องจะต้อง ดูก่อนว่าอันไหนมันกดทีเดียวจบ เอฟ วาย ทีเดียวจบใช่ไหมงั้นพี่แสงจะชอบกด เอฟ วาย ก่อน เอฟ วาย คือ สองร้อยห้าสิบ cos สามสิบ พี่รู้แล้วมันคือเลขเท่านี้ งั้นพี่ก็ตอบ เอฟ วาย ก่อน สองร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์หก นิวตันใช่ป่ะ จากนั้นครับ พี่แสงก็เลยบอกว่าพอพี่แสงรู้แล้วปุ๊บอ่ะ เห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่ไม่มี cos สามสิบแล้วมันจะมันจะเป็น sin สามสิบแทนใช่ป่ะงั้นพี่ก็จะเปลี่ยนจาก cos เป็น sin สามสิบ แล้วพี่ก็ติดไว้ แล้วก็คูณต่อไปมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนระหว่าง cos ยี่สิบห้าแล้วก็ sin ยี่สิบห้าใช่ไหมงั้นพี่ก็จะกด cos ก่อน ได้เท่านี้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองแปดแปด นิวตัน ต่อไปแทนที่น้องจะต้องมานั่งพิมพ์ใหม่น้องก็กดลูกศรตัวนี้เพื่อให้กลับมาหน้าเดิมแล้วกดย้อนกลับไปเปลี่ยน cos เป็นไซน์แล้วก็กดอีกรอบ มันจะได้ก็คือ ห้าสิบสองจุด แปดสองเจ็ด นิวตันโอเคเปล่าเฮ้ยทุกคนทุกคน ถ้าทุกคนมาแบบนี้เจ๊งเลยนะเพราะอะไร ทุกคนครับดู เอฟ แซด ดิ เอฟ แซด มันไปแกนบวกหรือแกนลบ แกนลบปะ เขาว่าบวก z อยู่ทางนี้อาจจะลองดู x cos y ได้บวก z z พุ่งออก เอ้ยแปลว่านี่ลบ z ดังนั้นแรงในแกน z component ในแกน z จะมีค่าเป็นลบ ระวังนะครับ โอเคเปล่า พอเราได้แบบนี้ปุ๊บรออะไรครับ หา direction ได้เลยจริงปะ อัลฟาเบต้าแกมมาถูกปะ เอ่ออันเนี้ยเป็นเนื่องจากอันนี้เป็นข้อแรกใช่ไหมที่จะเขียนสูตรทุกอันน่ะให้ดูก่อนอย่างละเอียดแบบนี้เลย พี่จะยัดสูตรแทนค่าให้ดูหมดเลยแต่ถ้าเป็นข้ออื่นๆไม่แล้วนะครับ มาถึงพี่จะว่าอัลฟาเบต้าแกมมาเลยนะ อัลฟาคือ arc cos ใช่ไหม ของแรงในแกนไหนอัลฟาเราเรียง x y z ก็เรียงเป็นอัลฟาเบต้าแกมมางั้นก็กลายเป็น เอฟ เอ็กซ์ ส่วน F ซึ่งมันก็คือ arc cos ของ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองแปดแปด หารด้วยขนาดคือสองร้อยห้าสิบ calculator ออกมาน้องจะได้อยู่ที่ หกสิบสามจุดศูนย์ห้าสี่ องศา ต่อไปเบต้า ก็จะเกิดจาก arc cos เบต้าเป็น y ก็เป็น fy ส่วน f fy ก็คือ สองร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์หก หารด้วยแรงก็คือ สองร้อยห้าสิบ ที่เลขจุด เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพี่กดเครื่องนี้ให้ดูนะครับ ต่อไป แกมมา ตัวอื่นอ่ะเครื่องหมายบวกพี่ไม่เป็นห่วงน้องเลยครับ แต่พอนี่เป็นเครื่องหมายลบน้องจะสับสนกับสองมิติสองมิติพี่แสงสอนว่าถ้าเป็นอาร์ค เอ่อพี่แสงสอนว่าเวลาหามุม ตอนคำนวณมุมเราจะไม่แทนเครื่องหมายใช่ไหมในสองมิติ แต่ถ้าเป็นในสามมิติต้องใส่ มันมี นัยสำคัญอยู่นะครับ แต่พี่ค่อยโชว์ให้ดูแล้วกัน เอฟ แซด ส่วน F เอฟ แซด เราหามาได้เท่าไหร่ ลบห้าสิบสองจุดแปดสองเจ็ด ส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบ calculator นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวแรกอ่ะอ่ะพี่สมมตินะอ่ะพี่เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะ นะครับพี่จะช่วยให้ดูว่าที่พี่คิดมามันถูกไหมอันดับแรกครับไปคำนวณ calculator ฟ้าบ ท่าน calculator บอกว่าถ้าท่านต้องการกด arc cos ท่านก็กด arc cos ใช่ปะนี่นี่ arc cos อยู่นี่เห็นไหม โอเคเปล่าพวกท่านครับฟังเรา พวกท่านเวลาพวกท่านคำนวณนะพวกท่านกดเศษส่วนก่อนเพราะพวกท่านต้องใช้เศษส่วนจริงไหม งั้นพวกท่านนะครับ ก็กดไปเลยหนึ่งหนึ่งสาม จุดสองแปดแปดพวกท่านอย่าลืมดูนะตัวดียัง ตัวดีแล้วแปลว่าคำตอบพวกท่านจะออกเป็นดีกรีนะ ตัวส่วน ตัวส่วนคือ สองร้อยห้าสิบ ปึ๊บ เห็นไหมหกสามจุดศูนย์ห้าสี่โคตรเป๊ะโอเคป่ะต่อไปพวกท่านแทนที่พวกท่านจะกดใหม่พวกท่านก็แค่กด ตอนพวกท่านกดอย่างนี้ได้ใช่ไหมปึ๊บให้กลับตรงนี้ทีหนึ่งถ้าเป็น เอฟ เอ็กซ์ นั่นแบบร้อย พี นะให้กดลูกศรทางซ้ายทีหนึ่งจากนั้นพวกท่าน มาแก้เลขข้างบนเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างแค่ตัวเศษใช่ไหม สองร้อยสิบหก จุดห้าศูนย์หก ก็จะได้มุมสามสิบองศาเป๊ะๆเลยแปลว่าอะไรพวกท่านแปลว่าท่านทำถูกแล้วเนื่องจากอะไร พวกท่านดูนี่มุมตรงเนี้ยมุมสามสิบองศาจริงป่ะ ไอแรงตัวเนี้ยมันทำมุมกับแกน y สามสิบถ้าท่านไม่ได้สามสิบตรงเนี้ยแปลกจริงเปล่า นะครับต่อไปครับแกน z ประเด็นอยู่ตรงนี้พวกท่าน เราขอใส่เครื่องหมายลบก่อน ลบห้าสิบสองจุดแปดสองเจ็ด ท่านดูนี่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งเก้าเก้าแปลว่าอะไร แปลว่า แปลว่าไอ้ศูนย์เนี่ยครับพวกท่านพวกท่านได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งเก้าเก้า องศาแต่ถ้าท่านไม่ใส่ลบนะ ไม่ใส่ลบเห็นไหมท่านได้แค่เจ็ดสิบเจ็ด แปลว่าอะไรครับแปลว่ามุม แปลว่ามุมของเวกเตอร์เอ้ยมุมของ สองร้อยห้าสิบนิวตันมันสามารถมีได้สองค่าคือค่านี้กับค่านี้ แต่คำถามคือเอาค่าไหนถึงจะถูกต้องที่สุด พวกท่านดูด้วยสายตาก่อน อันเนี้ยมันเยื้องมันเลยมันเลยระนาบ x y ไปแล้วใช่ปะ สมมุติว่าพวกท่านอยู่ตรงนี้ สมมุตินะพวกท่านลอง make sense นะพวกท่านอยู่ x y ใช่ไหมถ้าพวกท่านมาอยู่ฝั่งเนี้ยแปลว่าพวกท่านกวาดมุมเกินเก้าสิบปะ เกินจริงไหมดังนั้นพวกท่านมองไอ้ไอ้แกน y ตรงเนี้ยพวกท่านมองเป็นมองเป็นแผ่นอะ มองเป็นมองเป็นแผ่นกระดาษอะพวกท่านแบบเนี้ย คือพวกท่านเลยเลยระนาบเลยระนาบนี้ไปแล้วอะ พวกท่านเลยละเลยละหน้าแผ่นนี้ไปแล้วอะ แปลว่ามุมของท่านมันต้องมากกว่าเก้าสิบจริงเปล่า งั้นถ้าพวกท่านตอบมุมเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ มันก็ไม่ถูกจริงไหม เพราะว่ามุมของท่านมันเกินเก้าสิบองศาไปแล้วอะ แต่พวกท่านครับพวกท่านเดี๋ยวเราพาไปดูอะไร อ่ะ พวกท่านมาดูวิธีการคิดตรงนี้นิดนึงจำได้ไหมที่บอกว่าภายใต้เงื่อนไขอะไรเอ่ย ภายใต้เงื่อนไขก็คือ อ่ะพี่แสงคิดดูแล้วนะครับ A B แต่ถ้าใช้มุมเจ็ดสิบเจ็ดคำตอบก็หนึ่งเหมือนกันเห็นไหม ต่อไป ที่ C พี่แสงเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งเก้าเก้า ดูนะ คำตอบก็หนึ่งเหมือนกันแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าพวกท่านเช็คแค่เงื่อนไขอย่างเดียวอ่ะไม่ว่าท่านจะตอบ เอ่อแกมมาเป็นหนึ่งร้อยสองหรือพวกท่านตอบแกมมาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ พวกท่านก็จะ ตอบอันที่พวกท่านคิดได้อันแรกอ่ะแปลว่าถ้าพวกท่านบังเอิญได้หนึ่งร้อยสองก็ถือว่าถูก เจ็ดสิบเจ็ดก็แปลว่าผิดนั่นเองแค่นั้นเองครับเพราะอาจารย์ดูแค่ตัวเลขเนาะประเด็นก็คือตรงนี้ครับ เวลาทำสามมิติ งั้น lecture note แล้วกันเนาะ หามุม ของเวกเตอร์ สามมิติ ใส่เครื่องหมาย เสมอเด้อ โอเคไหมครับพวกท่าน ทีนี้พวกท่านก็จะไม่ลืมแล้วนะครับเพราะเราเตือนท่านไปแล้วนะครับ อ่า โอเคเรียบร้อยครับ ผ่านข้อ หนึ่งจุดหก เพราะว่าพี่หาขนาด องค์ประกอบหาเรียบร้อยแล้ว มุมพี่ก็หาให้เรียบร้อยแล้วยังจะเอาอะไรจากพี่อีกจริงไหม อันนี้ขนาดนะ นะครับ โอเคผ่านต่อไปครับเรามาดูในข้อ หนึ่งจุดเจ็ด กันนะครับ อ่ะงั้นเรามาดู หนึ่งจุดเจ็ด มีรูปไหมวะ ชิบหายเลี้ยวไม่ได้ใส่มาเหรอ ไม่เป็นไรครับ เราก๊อปรูปได้นะครับ นี่ เรามันมือโปรอยู่แล้ว อ่ะ โอเค อ่านี่ครับพวกท่าน เราหามาแล้ว ต่อไปครับ เอ่อ พวกท่านก็ทำเหมือนที่เราสอนไปแล้วแหละเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ แต่คราวเนี้ยในข้อ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ ก็เริ่มจากการหา x y z component ของ สามร้อย นิวตันจริงไหมพวกท่าน อ่ะ ตอนเนี้ย ข้อเนี้ยก็ยังสะดวกแตก y ก่อนจริงป่ะ เพราะว่าเรารู้มุมที่ทำกับแกน y จริงไหม งั้นพี่ก็เลยแตก เข้า y ก่อน ฟ้าบ แตกแรงตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น เอ่อ เราขอเขียนไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนแบบแบบนี้นะครับ พี่ขอเขียนไปเลยนะ ในข้อนี้นะครับ งั้นพี่รู้ว่าตรงนี้มันคือ สามร้อย คอส สี่สิบ ใช่ไหม งั้นถ้าพี่แตกลงมาตรงนี้ พี่ก็จะได้เป็น สามร้อย ไซน์ สี่สิบ ใช่เปล่า แล้วถ้าพี่แตกสีแดงต่อ พวกท่านดูเหมือนเดิม ถ้าพวกท่านมองอะไรไม่ออกในกลศาสตร์ จงจำไว้ว่าพวกท่านต่อแกนได้นะครับ Line of action ท่านจะวาดยาวแค่ไหนก็ได้ โอเคเนาะ ต่อไปครับ แกนเหมือนกัน ท่านก็จะวาดยาวแค่ไหนก็ได้เช่นกัน ถ้าท่านแตกแรงเข้าแกน Z ให้ได้อะไรเอ่ย cos หรือ sin มันคือแรงเนี้ย แต่เป็น cos ถูกปะก็จะกลายเป็น สามร้อย ไซน์ สี่สิบ cos ยี่สิบ ใช่ปะ แล้วก็ตรงนี้ ผู้ขั้นแตกออกมาได้เป็น สามร้อย ไซน์ สี่สิบ แล้วก็ไซน์ ยี่สิบ ถูกไหม เออพวกท่านตอบเราหน่อย ไอ้สามร้อย cos สี่สิบ นี่คืออะไร ตัวเนี้ยคือ fy elite บอก ตัวเนี้ยคือ fz เนาะ ส่วนตัวเนี้ยคือ fx งั้นพวกท่านคิดได้ไหมเออ fx เท่าไหร่ กดใช่ป่ะปึ๊บ พวกท่านก็ได้คำตอบอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้าห้าสี่ นิวตัน ถูกเปล่า ถูกไหมถูกไหม นะครับ fx พวกท่านจะเท่านี้นะ กดก็เรียกเองนะครับ fy พวกท่านจะได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่งสาม นิวตัน แล้วก็ fz พวกท่านจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์เจ็ด นิวตัน นี่คือ x y z component ของสามร้อยนิวตัน นะครับพวกท่านจะได้แรงในแนวแกน x แกน y แกน z แบบนี้ แล้วพวกท่านไปหามุม ไปหามุมนะครับ อัลฟาพวกท่านก็ไปกดเนาะ arc cos เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ น้องจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม องศานะครับแล้วก็เบต้าอยู่ที่ สี่สิบ องศา แล้วก็แกมมา จะได้ ห้าสิบสองจุดแปดสี่หนึ่ง องศา นะครับ โอเคเปล่า นะครับอันนี้คือพี่คิดให้หมดแล้วนะนะครับลองไปคิดดูนะไปฝึกดูนะครับอันนี้คือพี่ให้คำตอบไปละ ต่อไปครับ ทีนี้ พอเรา ทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มีปัญหาแล้วต่อไปครับจงหาขนาดทิศทางของแรงลัพธ์ประเด็นเนี่ยตรงนี้มันมีสองประเด็นคือพี่ไม่รู้ว่าน้องอ่ะสะดวกทำแบบเวกเตอร์ไหม แต่ว่าพี่จะโชว์แบบแบบที่เราเรียนกันมาในแบบในแบบ ทู ดี มาก่อน ตอนเรียนสองมิติเราบอกว่านะ เราบอกว่า ถ้าเราเรียนสองมิติเราจะหาเราหา เราหาพวกนี้ในแนว x y z ของแรงอันนึงมาแล้ว component component ของอีกอันนึงหามาหมดแล้วเราก็แค่เอาอะไรอ่ะ เราก็แค่เอามารวมกันป่ะ รออะไรอะครับ งั้นเราหาแรงลัพธ์ในแกน x ก็จะได้เป็นแรงแกน x ของสองร้อยห้าสิบนิวตัน เอามาบวกกับแรงในแกน x ของ สามร้อยนิวตันจริงไหม แรงในแกน x ของสองร้อยห้าสิบนิวตันมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสาม จุดสองแปดแปดแล้วก็บวกกับ หกสิบห้าจุดเก้าห้าสี่ คิดเลขได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่สอง นิวตัน ต่อไปครับแรงลัพธ์ในแกน y ก็คือพวกท่านเอาแรงในแกน y ของสองร้อยห้าสิบนิวตัน มาบวกกับแรงในแกน y ของสามร้อยนิวตัน พวกท่านก็ได้อยู่ที่เอา สองร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์หก เอามาบวกกับ สองร้อยยี่สิบเก้าจุด แปดหนึ่งสาม แก้เลขออกมาครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหกจุดสามหนึ่งเก้า นิวตัน นะครับก็กดเครื่องคิดเลขไปนะไม่มีอะไรเลยก็แค่หาแรงลัพธ์ในแกน x เห็นไหมก็เอาแรงในแกน x สองอันมาบวกกันเห็นปะแรงในแกน y สองอันมาบวกกันเห็นปะ ต่อไปหาแรงลัพธ์ในแกน z ก็เอาในแกน z ทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเป็น เอฟ แซด ของสองร้อยห้าสิบนิวตัน บวกกับ เอฟ แซด ของ สามร้อยนิวตัน ผู้ท่านได้คำตอบก็คือสองร้อยห้าสิบเท่าไหร่อะลบ ห้าสิบสองจุดแปดสองเจ็ด แล้วก็บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์เจ็ด เรียกได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดสามแปด นิวตัน อ่ะพอพวกท่านได้แบบนี้ปุ๊บสามตัว พวกท่านเอาไปหาขนาดได้ไหมได้ ดังนั้นแรงลัพธ์ เกิดจาก ถ้าเป็นสามมิติก็แค่เอา แรงลัพธ์ ในแกน x กำลังสองบวกแรงลัพธ์ในแกน y กำลังสอง แล้วก็บวกแรงลัพธ์ในแกน z กำลังสอง กดเครื่องคิดเลขจะได้คำตอบอยู่ที่ ในแทนค่าให้ดูเนาะก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่สอง กำลังสองแล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบหกจุดสามหนึ่งเก้ากำลังสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามแปดกำลังสอง นะครับพวกท่านก็คิดเลขไปใช่ปะ คือบางทีพี่ก็ข้ามการคิดเลขมาแล้วพี่อยากให้น้องฝึกกดเลขเองนะครับว่าได้ตรงกันไหมคือพี่อยากกดได้แบบนี้นะครับ อ่ะจากนั้นครับ กดแล้วปุ๊บน้องจะแก้เลขออกมาอ้อ sum f ของน้องจะได้ สี่เก้าเจ็ดจุด แปดศูนย์ห้า นิวตันนี่คือขนาดของแรงลัพธ์ อ้าวพี่แล้วมุมของแรงลัพธ์อ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะน้องหาขนาดหามุมของสามมิติยังไง แรงลัพธ์ก็หาเหมือนกันเพราะว่าแรงลัพธ์ก็ถือว่าเป็นแรงสามมิติแรงหนึ่งจริงไหม ดังนั้นครับพี่ก็เลยหา direction อัลฟาของ แรงลัพธ์ก็จะเกิดจาก arc cos แรงลัพธ์ในแกน x หารด้วยขนาดของแรงลัพธ์ ก็จะได้เป็น arc cos หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่สอง ส่วนด้วย สี่เก้าเจ็ดจุดแปดศูนย์หก คิดเลขออกมาครับจะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดเก้าหก องศา เบต้าครับทำเหมือนกันเลยนะเอา y เอา z มาหานะ เบต้าจะได้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองแปดเก้า องศา แกมมาได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าห้า องศา นะครับอันนี้ก็คืออัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมาของแรงลัพธ์นะ อันนี้ของแรงลัพธ์ อันนี้ขนาดของแรงลัพธ์อันนี้คือมุมของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อแกนต่อแกน x y z นะครับ โอเค ทีเนี้ย พี่รู้แล้วว่าทุกคนอ่ะ อยากทำในแบบเนี้ยมันเคยชินใช่ป่ะพอเป็นสามมิติอ่ะน้องควรจะทำแบบ ไอ เจ เค เป็นด้วยนะครับงั้นพี่จะขอขีดขั้นตรงนี้นะ แล้วเราจะมาทำแบบเวกเตอร์กัน ค่อยๆตามมานะครับแบบเวกเตอร์มันค่อนข้างยากนิดนึงนะ อันดับแรกครับน้องต้องสร้างเวกเตอร์ เอฟ หนึ่ง แบบ component ก่อน เอฟ หนึ่ง น้องมี F น้องมี เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ่องั้นพี่ขอเขียนเป็นของสองร้อยห้าสิบนิวตันแล้วกันเนาะน้องมี F สองร้อยห้าสิบตันในแกน x ใช่ไหม แล้วก็สองร้อยห้าสิบนิวตันในแกน y ใช่ไหม แล้วก็มีสองร้อยห้าสิบนิวตันในแกน z ใช่ไหม น้องแค่เอามาใส่ครับ เอฟ เอ็กซ์ เท่าไหร่น้องมีอยู่แล้ว เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองแปดแปด i บวก สองร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์หก j ลบ ห้าสิบสองจุดแปดสองเจ็ด เค ถ้าเวลาทำเวกเตอร์ครอบตรงนี้ด้วยแล้วเรียกบอกว่านิวตัน เพราะว่าอยากให้ครอบทั้งหมดตรงนี้นะครับเวลาเราเขียนเวกเตอร์นะต่อไปครับเวกเตอร์ของแรงสามร้อยนิวตัน ในสามมิติก็จะได้เป็น หกสิบห้าจุดเก้าห้าสี่ i บวก สองสองเก้าจุดแปดหนึ่งสาม j แล้วก็บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์เจ็ด เค อ่ะพวกท่านถ้าพวกท่านต้องการหาแรงลัพธ์ เราเขียนเป็นเวกเตอร์นะพวกท่านก็แค่เอาแรงสองร้อยห้าสิบนิวตัน มาบวกกับแรง สามร้อยนิวตันใช่ปะ การที่พวกท่านเอาเลขสองตัวเนี้ยเอาเวกเตอร์สองอันเนี้ยมาบวกกันอ่ะ มันก็ต้องเอาส่วน i บวกกับส่วน i ส่วน j บวกกับส่วน j ส่วน k บวกกับส่วน k จริงป่ะ พวกท่านลองดูนะ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองแปดแปด บวกกับ หกสิบห้าจุดเก้าห้าสี่ ได้เท่าไหร่ มันก็คือเลขนี้ป่ะ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองแปดแปด บวก หกสิบห้าจุดเก้าห้าสี่ อันเดียวกันป่ะอันเดียวกันเลย มันก็จะกลายเป็น เนี่ยแหละครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่สอง ไอ อันนี้พี่เขียนให้อันนี้เขียนทัดใหม่แล้วกัน เพราะฉะนั้นก็แค่เอาเลขหน้า i มาบวกกันใช่ป่ะ อ่ะ พวกท่านก็ได้เลขชุดนี้ใช่ไหม แล้วพวกท่านก็ได้ตัวไหนออกมาเนี่ยสามตัวเนี่ยหม่ำเท่งโหน่งจะเรียงกันอยู่เลยใช่ป่ะ สี่สี่หกจุดสามหนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามแปด เนี่ยตอนนี้ท่านมีเวกเตอร์ของแรงลัพธ์ ทั้งหมดนี้เหมือนเดิมก็ยังคงหน่วยเป็นนิวตันอยู่นะ พวกท่าน พวกท่านไปหาขนาดก็เอาเลขหน้า i หน้า j หน้า k กำลังสองใช่ปะ ถ้าพวกท่านจะหามุมพวกท่านก็แค่เอาขนาดเมื่อกี้ไปคิดแบบรูปนี้เห็นปะแปลว่าการเขียนแบบเนี้ย ดูดิบทเนี้ยโคตรยาวเลยเห็นปะ เนี่ยการจะหาแต่ละตัวโคตรยาวเลยแต่ถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์มันสั้นมากเห็นไหม ไม่ต้องมานั่งตั้งมาสามบรรทัดใหม่ด้วยเห็นปะมันมันรวมในบรรทัดเดียวมันจบเลยดังนั้นครับถ้าพวกท่านทำแบบเวกเตอร์ได้ มันก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่า แบบเวกเตอร์มันเขียนน้อยกว่าแล้วมันจะ ยุ่งยากน้อยกว่านะครับอ่ะต่อไปก็ลองคำนวณดูเองนะขนาดก็มุมก็เท่าเดิมครับไม่มีอะไรงั้นก็ขอจบข้อนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปถัดไปครับเจอกันครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เหมือนเดิมเนาะฟึบ เริ่มจากบนสุดก่อนอ่ะโอเค หนึ่งจุดหก โอเคป้าย หนึ่งจุดเจ็ด ต่อไป หนึ่งจุดแปด อ้าวลืมนะอันนี้ลืมเขียนนะครับ อันนี้คือการทำ หนึ่งจุดแปด นะ อันนี้คือการทำ หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิมกันครับแต่ว่าทำแบบเวกเตอร์นะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปครับสวัสดีครับ